เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ ไหวป่ะ นี่อะไรวะเนี่ย ทำไมอยู่ๆ องค์กฤษดา
ทุกคนโปรดทราบ องค์กฤษดาเสด็จแล้ว
ทหารหาญกูทุกคน ขึ้นเฝ้ากูพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วใช่ไหมวะ
พร้อมแล้วจ้ะ
เมื่อคืนนี้ มันมีเรื่องเกิดขึ้น และก็มีหลายอย่าง ที่ติดค้างอยู่ในใจกูกฤษดา กูจะเริ่มก่อนคนแรกแล้วกัน ไอ้เสมอ
รับด้วยเกล้าฝ่าบาท
มานั่งนี่สิลูก
เอาละ มึงโดนแล้ว มึงโดนแล้ว ชอบทำอะไรเงียบๆ เลยมึงอะ พักหลังๆ อะ
มีอะไรหรือพระพุทธเจ้าค่ะ
พ่อถามอะไรไปอย่าโกหกกู
พระเจ้าค่ะ
มึงลักลอบได้เสียกับตะละแม่กันซีใช่หรือไม่
เอายังไง อย่าลน อย่าลน อย่าลน
คือ
กูถามว่าใช่หรือไม่
ใช่พระเจ้าค่ะ
นั่นไง โอ้โห ไอ้จังไร
มึงไปบอกใช่ไหม
ใครเขาก็เห็นกันทั้งนั้นแหละ คลิปมึงก็ว่อนเมืองไปหมด มึงนี่พิเรนทร์ ไอ้เวรระเบียงก็ไม่เว้น
กูรู้นะเสมอ ทำไมมึงถึงทำแบบนี้ มันเป็นเพราะว่ามึงเนี่ยแค้นกู ที่กูสั่งตัดหัวน้องชาย และก็เดินผ่านวิวาสนา มันผูกคอตาย แล้วกูไม่ช่วยเหลือมัน นี่คือสิ่งที่มึงแค้นกูใช่หรือไม่ มึงตอบกูมาด้วยความสัตย์จริง
ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ ที่หม่อมฉันทำไป ก็เพราะว่าพระองค์ท่านไม่เคยเห็นหม่อมฉันอยู่ในสายตาเลยแม้แต่นิด
งั้นก็ดี กูจะมีอะไรให้มึงดู
เอาแล้ว
ตะกองดาวลูกพ่อ ออกมานี่หน่อยสิลูก
กองดาวยังอยู่เหรอ ถึงว่าหายไปไหนตั้งนาน
เอ้า ไปไหน วาสนา นี่ยังไม่ตายเหรอนี่
ฟังกูให้ดีเสมอ ถ้าหากกูคิดจะฆ่าไอ้สมัย กูสั่งราชทัณฑ์ขุดหัวตอนนั้นเลยก็ได้ ทำไมกูต้องใช้ลูกกูตะกองดาวไปตัดหัว และตอนเดินผ่านมา มึงไม่สังเกตหรือไง ว่าตะกองดาวไม่ได้อยู่ในแถวของเรา กูให้ช่วยน้องสาวมึงอีวาสนา กูอยากจะลองใจมึงว่ามึงรักกูจริงหรือเปล่า สุดท้ายมึงก็ไม่รักกู
มึงไอ้คนอย่างมึงอะ ไอ้ที่เนี่ยเอาเลือดหัวออกซะดีไหมฮะ
ไม่ต้องไอ้ด้ง
กูหมั่นเขี้ยวจังเลย
ถึงมึงไม่รักกูก็ไม่เป็นไร แต่กูรักมึง เพราะฉะนั้นมึงชอบกันซีใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่ามึงชอบกันซี กูจะยกตะละแม่กันซีให้เป็นคู่แต่งงานกับมึง
เฮ้ย
ขอพระทัยฝ่าบาทพระพุทธเจ้าค่ะ
กูไปเล่นพง หายเอ้ยผ่านไปแล้ว ลูกนี้เข้าก่อนมันก็ดีแล้ว ไม่รู้ว่าให้ง่ายอะสิ บรรลัยแท้ๆเลย
ยังจะมาแย่งกูอีกมึงไง
หายเอ้ยต้องเปิดหนังดูอีกแล้วคืนนี้
แล้วก็เรื่องต่อไปที่พ่อต้องให้รางวัล เสมอต้นเสมอตับเสมอต้นเสมอปลายนั่นคือเจ้า ตะกองดาว
เออมึงอยู่กับเจ้าทำไม
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องบอกให้กำกับกู
โอ้ คือเจ้าตะกองดาว
พระเจ้าค่ะ
พ่อจะยกวาสนาให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้าเจ้าเจ้าไหมลูก
จริงเหรอพระเจ้าค่ะ อ่ะ
อยากได้ไหม
เอออยากได้พระเจ้าค่ะ
งั้นก็ได้กันไป
ได้กันแล้ว
อะไร
ก็ไปอยู่ในเมืองด้วยกันแล้วอะไอ้นี่ไม่ปล่อยหรอกสมอย่างเงี้ยแม่งชอบ แหมอีกพัฒนาเดินมายิ้มแป้นคอแขนกันมาคนดีๆเขาปกติเขาไม่จับแขนกันมากูรู้
มึงนี่แซวเขาหมดเลยรู้ไปหมด
มันได้กันแล้ว
เออมึงนี่ก็พูดไป
มันจะไม่ได้กันยังไงล่ะ เป็นอะไรอีกล่ะ
กูเคลียร์หมดแล้ว
เป็นอะไร
เรื่องสุดท้ายมันเป็นเรื่องที่กูเศร้ามาก
จะเศร้าทำไม
เศร้ามากเพราะมันเป็นลูกรักของกูมันเป็นลูกรักของกู
คนเรามันก็พลาดกันได้
ถ้าเกิดกูพูดออกไปกูกลัวกูจะทำใจไม่ได้
เอานะพ่อแกพูดไปเถอะ
ไอ้ขวัญ ไอ้ขวัญมึงมานั่งตรงนี้
ไอ้ขวัญมึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว มึงนี่ เอาใหญ่แล้ววันนั้นเมาไปก็ไอ้เวรไปเข็นเข่งรอบเมืองหมด
ทำไมมึงไม่ห้ามมันล่ะ
ผมคนใจดี ผมเหนื่อยแม่งก็หยุด
นั่งอยู่ในเข่งไอ้เหี้ย
คนเหี้ยไปนั่งในเข่งกูไม่ได้เมาของมันนี่ กูไม่ได้พูดกูเมาด้วยที่ไหนล่ะ
กู
กู ใจเย็นผมเอ้ยใจเย็นพ่อ
เอาเลย
มันไม่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวกูจะต้องจะเอามาเนี่ย
พอฉันอยู่เคียงข้างแก
ไอ้ขวัญฟังคำสั่งกู กูจะตอบหรือกูจะพูดอะไรขึ้นมา พูดความจริง
รักกูเสมอนะโอ้โหเสียงหลงเลยรักกูเสมอหน่อย
เสมอเกล้าพระเจ้าค่ะ มึงบอกว่ามึงรักกูเสมอเกล้า แล้วแหวนที่กูให้มึงนั้นเล่ามาอยู่ที่กูได้ยังไง
ไอ้ขวัญ มึงนี่นะ
กูเคยบอกว่าไงขวัญ เมื่อยามใดก็ตาม ที่มึงถอดแหวนออกจากนิ้วมึง นั่นหมายความว่ามึงคิดคดทรยศต่อกูแต่มึงก็ทำ มึงทำอย่างนี้เพราะว่า มึงแค้นใช่ไหม มึงแค้นที่หัวพิมพ์ใจมาใช่ไหม
มึงแค้นหรือไง
มึงแค้นหรือยังไง
มึงแค้นหรือเปล่าถามจริงๆ ไอ้ขวัญ กูรู้เลย มึงไม่เอาแหวนไปคืน
มึงก็เอาแหวนมาคืนกูเลยโด
มึงคิดทดทรยศต่อพ่อมึงแค้นหรือเปล่าถามมันที่มึงแค้นไหม
มันแค้น
มึงแค้นหรือเปล่า
กูจะแค้นมึงนะเนี่ย
มึง
มึงยังมาเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรล่ะมึงฟังกูก่อนสิ
เพื่อนรักกันนะ
มันถอดแหวนมาคืนกูแสดงว่ามึงคิดโคตรทรยศต่อกู
มันมีเหตุผลถาม
มึงถามสิพิมพ์ใจที่มึงถามสิ ตั้งแต่กูเอามาเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เอา
มึงมาอะไรของมึง
ไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องพูดแล้วถ้าลงว่าเอามาแล้วก็ต้องเอากันแล้วคนอะ
กูหมายถึงถ้าเกิดตอนที่กูเอาพิมพ์ใจมาเนี่ย
เอายังไงวะ
กูได้แตะเนื้อต้องตัวแม้แต่ไปแล้วไปมึงถาม
อ๋อ มองแต่คู่นู้นว่าเอาแล้วกูก็เลยคิดว่าพี่เอาแล้ว ไอ้ทีใจ
มึงถามไอ้โดง
นะพี่
ถามแทนเพื่อนมึงสิ
พ่อมาอยู่ด้วยเนี่ยพ่อเคยเข้าไปหาไหม
ไม่เคยเลยจ้ะ
ผิดวิสัย แต่ว่า อย่างว่าไอ้พิมพ์ใจเดินผ่านห้องอะไรเงี้ยแบบว่าไปอาบน้ำอะไรเงี้ยมีแง้มประตูแอบส่องอะไรเงี้ยไหม
ไม่มีนะพี่
ก็ไม่ใช่นิสัยนะ เป็นไปได้ยังไงและแปลว่ากางเกงในหายบ้างไหม
จะบ้าหรือไงเราไม่มีจะหายได้ยังไง
ไม่หายเลยเหรอ
ไม่หาย
แล้วพ่อเอาของใครดมวะ ไอ้เนี่ย
ไม่เคยโทรไปแล้วบอกให้หยอดยาเซ็กไว้ในเบียร์กูก็ไม่เคยโทรไปเลยนะ
ไม่ต้องโทษกับผมฉันหยอดเองได้
เลยเหรอ
เคยหยอดจ้ะแม่งไม่ได้ผลเบียร์แม่งละลายหมด
พอกลับไปเป็นไง
โอ้โหแม่งแบบวันนั้นนี่คืออยุธยาตะเทือน
มึงยังมาตลกกับกูที่ว่ากูเสียใจกับลูกกูอยู่
ไม่ต้องนิ่งเตะไว้นิ่งเตะไว้ ไม่ต้องเสียใจพ่อ
อ่ะมึงถาม กูเอาพิมพ์ใจมาทำไมรู้ไหม
เอามาทำไม
ฟังกูให้ดีกว่าที่กูเอาพิมพ์ใจมา ยศถาบรรดาศักดิ์มีแค่ไหน หัวหมู่เงินเดือนเท่าไหร่ 2,000 บาททุกครับ
นี่มึงยังได้เงินเดือน 2,000 อยู่เลยเหรอ
ไอ้คนต่อยเขาไม่เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้มันบอก
หัวหมู่ 2,000 ไอ้พวกนี้น้อยกว่านี่มึงได้เดือนถึง 1,200 กูถามจริง
เงินเดือนมึง 8,000 8,000
อีก 2,000 ถ้าเขาเพิ่มให้เป็น 10,000
แล้วเงินเดือนแค่นั้นเนี่ยมึงมีปัญญาอะไรเป็นเลี้ยงคนที่บ้านเลี้ยงเขาไหม เขาเป็นข้าราชการเก่าพ่อเขาก็เป็นทหารกูมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ใหญ่โตมึงมีปัญญาไหมถ้าพิมพ์ใจอยากได้รองเท้ากุชชี่เนี่ยมึงมีปัญญาซื้อไงไหม
ใช่
อยากจะได้กระเป๋าชาแนลเนี่ยมึงมีปัญญาซื้อไหม
ยังมึงซื้อได้เต็มที่กับกุดเยีย
เยี่ยแต่มันยางรถ
เหมือนกันนะกุดมันนั่น
ฟังกู กูว่าพิมพ์ใจมาเนี่ยเอามาเก็บไว้เฉยๆเพื่อให้วันใดวันหนึ่งมึงมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ใหญ่โตมีเงินดาวเงินเดือนที่เยอะ เพียบพร้อมที่จะเลี้ยงลูกสาวเขาได้กูถึงจะยกพิมพ์ใจให้แก่มึงแต่มึงไม่เข้าใจกู
อ๋อใจเย็นพ่อใจเย็นหยุดปัญญาอ่อนสัก5 นาที
กูไม่ได้ปัญญาอ่อนกูเสียใจ
แต่เสียใจแล้วจะยังไงล่ะพ่อ
เพราะฉะนั้น ในเมื่อมึงรักพิมพ์ใจและมึงพร้อมแล้ว
อยู่ใจยาก
มึงไม่รักกูก็ไม่เป็นไรแต่กูรักมึง กู จะยกพิมพ์ใจให้แก่มึงเลย
ฮะ
พี่ขวัญ ขอมาถ่ายกันค่ะ
ขอพระทัยมากที่สุด
พี่ขวัญ
ใช่
ขวัญ ดีใจจังเลย
ใจพี่มันคิดถึงจิตใจ
ขอบพระคุณ
ตอนหน้าพระพักตร์พระองค์ท่านมึงกล้าทำถึงขนาดนี้ มึงให้เกียรติพ่อมึงไหมนี่ขวัญ
เอาก็ไม่
ไปกอดดีใจก็ทำแบบ พี่แสดงความดีใจพี่ดีใจเราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วที่พอแล้วมึงไม่กอดไปอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเป็นผัวเมียกันมันก็กอดกันได้มันก็ไม่ธรรมดา
เราจะหางานกับทุกคน เราจะประกาศแล้ว มึงได้กันยังกูถามจริงไอ้คนนู้น
มึงก็ไม่รักกู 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 กูไม่เหลือใครแล้ว กูทำให้ทุกคนมีความสุขกูก็พอใจแล้ว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
พ่อ
กูจะลาออกจากการเป็นเจ้า
พ่อเดี๋ยวก่อน
กูจะเข้าป่าธุดงค์แล้วก็บวชพระ
เฮ้ย
จะไม่กลับมาที่แผ่นดินแก้วปราการ
พูดเป็นเล่นไปนะพ่อ
แต่แผ่นดินแก้วปราการนี้ จะขาดด้วยกษัตริย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้น
เอาเลยเว้ย
คนที่รักกูมากที่สุดในที่นี้
มึงต้องได้เป็นแน่เพราะมึงไม่เคยทำผิดอะไรเลยตั้งแต่กูนั่งฟังมาเนี่ยมึงเนี่ยทำดีที่สุดกูยังมีกูต้องตีนเขาบ้างนะแต่มึงเนี่ยไม่เคยผิดอะไรเลย ไม่ผิดไม่ว่ามึงไม่พูดกับกูสักคำเลย เอาเธอมึงได้เป็นเจ้าเนี่ยไอ้สำคัญมึงเชื่อกูไอ้ยศจ่ามึงเนี่ยได้ขึ้นเลื่อนขั้นนะมึงเชื่อกู
แผ่นดินแก้วปราการขาดด้วยกษัตริย์ไม่ได้ และคนที่รักมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกู ที่รักกูและกูก็รักมันเป็นใครไปเสียไม่ได้
ไอ้พันมึงเตรียมตัวเสมอมอนรอเลย เดี๋ยวกูเป็นอาคนทหารอารักขาให้
มึงชื่ออะไรนะ ขุนพันธ์เหรอขุนพันธ์เอ็งรักข้าไหม เอาไม้มาหน่อยสิ เอ็งรักข้าไหม
รักพระเจ้าค่ะ
ถ้าเกิดข้ามอบแผ่นดินแก้วปราการให้แก่เจ้าเป็นผู้ครอบครองเป็นกษัตริย์องค์ใหม่เอ็งจะทำได้ไหม
เอาละกูเตรียมตัวลาออกจากเมืองได้เลย
ดีเลยพระเจ้าค่ะ
ได้ไหม
ได้พระเจ้าค่ะ
รับคำสั่งจากกูไอ้ขุนพันธ์
เอาเป็นเรื่องแล้ว
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กษัตริย์แห่งแก้วปราการ
กูเตรียมถวายมีดเลย
มึงจงไปบอกไอ้ดงให้เป็นกษัตริย์แทนกูไป
แต่งตั้งให้ดอนน่าเป็นกษัตริย์แทนเอา
พี่น้อง
มีอะไรหรือท่านขุนพันธ์ มันเรื่องอะไรอะ
พระองค์ให้เอาแหวนมาให้ เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป
โอ้ ไปจำนำที่อื่นเลยที่เราไม่มีตังค์
ไม่ต้องลูกพ่อ
นะ
ตรงมึงคนเดียวแล้ว
เอาแล้วพ่อพูดกับฉันพูดกับมันทำไม
ให้มันส่งให้มึงไง
ฉันรับไม่ได้หรอกพ่อ
มึงรักกูที่
ฉันด่าแกบ้าง
มึงไม่เคยทำร้ายกูเลย
ฉันว่าแกตลอด
มึงด่ากูเพราะมึงรักกู กูเข้าใจมึง
โอ้ยพ่อนี่สิดวงพ่อนี่สิดวง ตรงนี้ตีไหลหัว
เพราะฉะนั้น
สามพ่อ
ดินแดนแคว้นแก้วปราการ มึงคือกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแก้วปราการ ไอ้กฤษดง ขึ้นครองราชย์
ขอบพระทัย
ไอ้โด้ โอ้ย หลับตาหลับด้วย ไอ้โด้ง
พี่โด้ง
ตอนนี้กฤษดงได้เป็นพระมหากษัตริย์แห่งดินแดนแก้วปราการ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
มันแน่นหรือเปล่า
ถวายบังคมพระองค์
นี่
ตอนนี้ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งแก้วปราการ ข้าพเจ้า
ทำไมพวกมึงนั่งกันมัวหมดเลยวะ
ทำไม มันตึงหรือเปล่า ขอให้เจ้าได้ตั้งกฎมณเฑียรบาลบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ เจ้าอยากจะตั้งอะไร ได้สามข้อ เจ้าจงตั้งให้ทหารหาญทำตามกฎมณเฑียรบ้านเมือง
เอาละนะ ทหารน้อยใหญ่หมดทุกคน เราองค์กฤษณา
นี่มึงดูดกัญชามาหรือเปล่า
เจ้าต้องเข้มแข็ง
ตั้งกฎสามข้อ
เราจะขอตั้งกฎสามข้อ ข้อห้ามสำหรับเมืองของเรา เรามีข้อห้ามทั้งหมดสองข้อ
มีอะไร
ข้อสุดท้ายคือสิ่งทุกคนที่ต้องทำ ข้อที่ 1 ทหารทุกคน ใครมีเมียแล้ว ห้ามมีเมียอีก ข้อที่ 2 ว่าจะทำอะไร เงินได้มาจากไหน ต้องแบ่งเรา 50-50 ข้อที่ 3 วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ทหารทุกคน
กฤษดง
ต้องเที่ยวกะรี เอยแม่คุณ อย่าลืมจำนวน แม่ เอาไว้ให้คน พอเธอ มือ เอ้ยมึงดูได้ใครผลักหัวกู
ลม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 
โยมไม่ดีนะ
ลมลม ลม
ไม่ลืมเอาไหม เลิกลา วันนี้ เป็นวันของราชโง กษัตริย์ มี ท่านทั้งหลาย สุขี ที่มอง มี ผู้นา เนื้อกำลัง ของเรา คนนี้มาหมด เวลา
ลิเกเราสนุกเลยครับเวลามาพอดีนะครับนี่คือการแสดงของน้องนาย ขอบคุณนะครับที่ท่านชื่นชอบ
สองเทพบุตรสุดที่รักขอกราบแทบตักรักใคร ขอบคุณแฟนๆแทนใจ คุณน้าคุณนาย นับถือ พอสิ้นคำกลอนอ่อนหวาน ขอเพียงรางวัล ปรบมือ สาม ถ้าหากว่าวาจาใดไม่สุภาพการแสดงอะไรไปผิดพลาดประการใดต้องขอขมาอภัยด้วยนะครับ คิดว่าพวกเราเป็นลูกเป็นหลานนะครับเป็นการแสดงลิเกขอบพระคุณพ่อพี่น้องชาวสุพรรณทุกท่านเลยนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราครอบครัวสองแก้วบุตรสุดที่รักและลิเกเลิกเลยนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับกับขอบพระคุณจากใจพวกเราสองเทพบุตรสุดที่รักครับผม
14 15พบที่วัดกลางสามโคกปทุมธานีนะครับใครว่างก็เรียนเชิญ 17พบที่วัดชโยอ่างทองนะครับ วันที่ 18ก็ที่วัดกาสายธรรมนิการามครับที่อ่างทองเช่นเดียวกัน วันที่ 19พบที่วัดชัยภูมินะครับชัยโยอ่างทอง ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมเกตนั่งเป็นแรงใจแรงเชียร์วันนี้วาจาใดก็สุภาพกล่าวประทานอภัยแสดงไม่สุ